แฟนคลับ Hi-Winch ทุกท่านครับวันนี้เรามาคุยกันถึงสายแคมปิ้งกันบ้าง ดีกว่าครับเพราะว่า รถสไตล์แคมปิ้งแบบนี้ก็คือชอบเดินทางนะครับ แบบไกลๆ แวะ พักอุทยานจุดกลางเต็นท์ แบบเนี้ยทำนองลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ วินตัวเดียว เพียงพอหรือไม่นะครับ เพราะว่ามีคำถามมาพอสมควรนะครับ แล้วก็มีเต็นท์หลังคาพร้อมหยุดพัก ทันทีที่ชอบหรือเจอแหล่งที่ต้องการ คำถามก็คือแล้ว ถ้ามีวินตัวเดียวเพียงพอหรือไม่นะครับ คำตอบนะครับท่านผู้ชมครับถ้าสายแคมปิ้งลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้คิดจะลุยหนักอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ พอครับสบายมากครับเดินทางคันเดียวติดวินไว้อุ่นใจนะครับ แล้วก็การเลือกวินก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวินแท้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า จะต้องเน้นเรื่องเบรกความปลอดภัยของตัวรถนะครับเพราะว่ายางสไตล์แบบนี้ ไม่เอาไหนครับถ้าไปเจอทางลื่นๆที่ต้องวินขึ้นไปลื่นๆเนี่ยนะครับ ถ้าวินไม่มีเบรกหรือเบรกไม่ทนครับ เสี่ยงที่จะรถเนี่ยไหลแล้วก็ตกลงมาครับซึ่งเป็นอันตรายต่อครอบครัวมากๆเลยครับเกี่ยวเรื่องเบรกนี่นะครับบางท่านอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับว่าไส้ในเหมือนกัน กับของ Hi-Winch แต่ วัตถุดิบไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันก็คุณภาพไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันเสมอ จะมีลูกค้าเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนวิน ที่เราเนี่ย หลายคันมากเลยครับ เราก็เลยถามเอ้าวินเดิมเป็นอะไรทำไมถึงต้องมาเปลี่ยนใหม่เสียเงินหลายรอบ คำตอบก็คือเกือบตายพ่อแม่ลูกครับยกครัวส่วนใหญ่จะเกิดการไหลลื่นครับเรียกว่าอีกนิดเดียวก็ตกเหวแล้วอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่กล้าเสี่ยงแล้วก็มาเล่นวิน รุ่นท็อปๆของ Hi-Winch เลยครับ ด้วยคุณภาพของ Hi-Winch ที่เหนือกว่าวินในตลาดนี้มากนะครับจนบางยี่ห้อเนี่ยนะครับ นำ Hi-Winch เนี่ยไปแปะโลโก้ทับไปเลยฮะทับของ Hi-Winch ไปเลยครับเป็นแบรนด์ของตัวเองไปเลย แม่แบบนี้มันก็เนาะก็ ลำบากหน่อยนะครับ ส่วน ISUZU MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับเลือก Hi-Winch พี เอส หนึ่งหมื่นสองพัน Heavy Duty นะครับ Hi-Winch รุ่นนี้แรงดึงสูงกว่าปกติในท้องตลาดมากๆเลยครับทั้งๆที่เป็นวินที่ไม่ใช่ตัวขนาดใหญ่ของ Hi-Winch นะครับเป็น ตัวขนาดมาตรฐานนะครับ Hi-Winch รหัส พี เอส หนึ่งสอง Heavy Duty นะครับ เป็นมอเตอร์ชนิดพิเศษเกรดสูงมากนะครับ เป็นชนิดบาวหนึ่งนะครับ ลูกค้าที่ไม่เคยแกะไส้ในอาจจะยังไม่เข้าใจว่า ถ้าเราไปซื้อวินยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง หรือรุ่นรุ่นไหนก็แล้วแต่ ถ้าแกะออกมาแล้ว ซองถ่านออกมาอย่างกระทองเหลืองอารามอย่างนี้เนี่ยนะครับ แล้ว ชิ้นงานออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าราคาถูกกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ Hi-Winch รุ่นสลิง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้า ซื้อเลยครับ เพราะว่าวิน รุ่นไหนก็แล้วแต่ที่ใช้ มอเตอร์ที่เป็นถ่านลักษณะนี้ราคาส่วนใหญ่เหยียบ สามหมื่น ทั้งนั้นเลยครับ คราวนี้มาชมงานติดตั้ง วินกันบ้างครับ ในรถ ISUZU คันที่กำลังนำเสนอเนี่ยนะครับ ก็คือ MU-X ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ รถสไตล์อย่างนี้เนี่ยนะครับ แน่นอนครับเรื่องของเดิมๆต้องมาก่อน ก็คือไม่ยกยางเดิมทุกอย่างนะครับ สายแคมปิ้ง ดังนั้นงานที่เราที่จะออกมาเนี่ยก็คือจะเน้นซ่อนนะตอนนี้พอซ่อนซ่อนเมื่อไหร่วินเมื่อไหร่มันเนี่ย มันจะมีผลหลายด้านนะครับ ก็คือ หนึ่ง คันโยกเกียร์ไม่สามารถที่จะเจาะรูด้านหน้าได้ เกียร์ในที่นี้ก็คือหมายถึงเกียร์ของตัววินนะครับ จะทำอย่างไรที่จะ ไม่ต้องเปิดฝากระโปรงล้วงไปปลดเกียร์ฟรีของวินนะครับ เสร็จแล้วแน่นอนครับบานพับนะครับ บานพับป้ายทะเบียนตรงนี้ก็เกาะยากสร้างยากติดยากนะครับ เพราะว่าด้วยพื้นที่จำกัด แต่ก็ไม่พ้นฝีมือช่างของ Hi-Winch นะครับ สามารถจัดได้หมดเลยครับ งานก็เลยออกมาเรียบเสมอรถเลยครับ เรียกว่าแทบจะไม่โผล่ออกมาเลยครับ ยกเว้นพอๆกับเดิมๆนะครับ ถ้าลองงับป้ายทะเบียนเมื่อไหร่แน่นอนครับ เราจะมองไม่เห็นตัววินกันเลยทีเดียวครับนะ แล้วส่วนของ Hi-Winch แน่นอนครับ ดึงเชือกออกง่ายนะครับ เบาๆ สบายๆ ไม่ต้องใช้สองคนสองคน ช่วยกันดึงไม่ต้องครับ ของ Hi-Winch เนี่ยเบามากครับ ในบรรดาวินไฟฟ้าด้วยกันใน Hi-Winch เนี่ยถือว่าเบามากๆเลยครับนะ จุดที่ผมย้อนกลับมานิดเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ ก็คือตรงฟรีเกียร์ของวินนะครับ ถ้าไม่มีตรงนี้นะครับ แน่นอนครับ ก็ต้องเจาะกระจังด้านหน้า แต่ถ้าเกิดเจาะแล้วก็แน่นอนนะมันก็จะโบน่าเกลียดใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่เจาะ ก็ต้องสร้างเปิดฝากระโปรงล้วงแล้วก็ปลดเกียร์ฟรีวิน แต่ Hi-Winch ไม่ใช่ครับ เห็นปุ่มเล็กๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่หมูนะครับ ยากครับ ใช้เวลาเป็นชั่วโมง และแต่ละคันก็ออกมาไม่เหมือนกัน ดังนั้นผลออกมาก็ เป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับ รถไม่ช้ำไม่เสียเดิมจริงๆครับแถมน้ำหนักตัวรถก็จะไม่เพิ่มมากด้วยครับ ดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนโช้คในสไตล์ของแคมปิ้งเท่านั้นนะครับแต่ถ้าลุยหนักกว่านี้แนะนำให้ยกแล้วก็ ทำโช้คทำช่วงล่างเสียใหม่ให้ดีขึ้นครับ บานพับที่เราใช้ก็เพียงแต่จับแล้วก็หมุนได้เลยครับไม่ต้องกลัวว่าจะดังนะครับเพราะว่าเป็นเราตรงเรามีน็อตกันคลายที่มีบูทยางเข้ามาช่วยนะครับ ท่านผู้ชมที่ อยากจะใช้บริการเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของบัตร First Choice ผ่อนนะครับได้บัตรวีซ่าทุกชนิดนะครับ แล้วคำถามดอกเบี้ยเท่าไหร่อันนั้นเป็นไปตามมาตรฐานของ เอ่อธนาคารนะครับ ยังมีรถหลายๆคันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เราจะพยายามจัดมาให้ท่าน ผู้ชมเรื่อยๆนะครับเผื่อตรงกับรถของท่านนะครับหรือตรงใจของท่านนะไม่ว่าจะเรื่องของ เอ่อการยกรถการแต่งต่างๆนะยังเหลืออีกเยอะเลยครับเราตัดต่อไม่ทันครับก็เลย เลยเน้นแต่ภาพเป็นหลักนะครับก็ไปติดตามในแฟนเพจแทนนะครับแต่ถ้าเป็น YouTube นี่เราจะรีวิวค่อนข้างสมบูรณ์กว่าก็โปรดกดไลค์กดแตนเอ่อกด ติดตามนะครับเพื่อเราจะได้ ได้ข้อมูลใหม่ๆเวลาอัพโหลดอัพโหลดคลิปรีวิวเมื่อไหร่มันจะแจ้งเตือนไปให้ท่านผู้ชมทางบ้านครับ